ตึก
ตึกไม่โดนแล้วอีกนี่ไง
มาสักพัก ไปเลย
แบบนี้เป็นต้นนะครับท่านผู้ชมอุ้ย
เฮ้ยใหญ่นะ
โอ้ยใหญ่อุ้ยโอ้ my god 80ไหมบอกแล้วรุ่นเนี้ยต้อง 80
80ครับ อ้าวโดน
โดนดิครับ double hit ดิครับ double hit อีกแล้วครับผม เป็นไงครับน้องๆเป็นไงครับน้องๆแข่งกันอัดนะครับ
อย่าล่อเล่นะ
โอ้ยโอ้ยตัวยังใหญ่ของพี่ลายใหญ่กว่าอีก ตัวนี้5 โล up แน่นอน ไซส์75 เซนครับ ไป
ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้น
โอเคครับท่านผู้ชมย้ายหมายย้ายหมาย ลุยน้ำกัน กลับมาฝั่งโมโคครับ ต้องตรงนกนู่นน่ะน่าจะดี
แต่ตอนนี้มันก็ลึกมาดิ
ฮะ
ตอนนี้ลึก
<laughs>
น้ำน่าจะถึงนู่นเอวอะ
ไปรุ่นแล้ว
มีฟาร์ม นี่มันจะเป็นหินแบบนี้ไปเรื่อยๆ
แน่นวะ เดินไปเดินไป เมื่อกี้ชนปลาเว้ย ชนปลาใหญ่ โดนดิพี่ละ
เอา
ลุดซีแบท
ซีเบสครับซีเบส
ซีแบทครับผม <laughs> ไม่ได้ชนนี่หว่าปลานี่หว่า โอ้โถเอ้ย มีลุ้นแล้วพี่ละ เห็นหน้าละ
มันเข้า ก้อนใหญ่เลย
สักตัวหน่อย ตรงนกอ่ะ มีลูกปลาอ่ะกินกันใหญ่เลย มีลูกปลาตรงนั้นอะ ตัวเมื่อกี้ไปไหนวะสัตว์ไล่ลูกปลาอยู่นี่ นี่ไงบอกแล้วว่าต้องโดนใกล้ๆนี่แหละพี่ละ ใหญ่ด้วย โดนแล้วครับ ไอตัวนี้แหละที่มันไล่ลูกปลาโอ้ย
เอา
โอ้โห
เบรกกัดเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เบรกไม่ออก
ก็มันใกล้นะ เนี่ยมันไล่ลูกปลาอยู่หน้าอีกเลยตัวเนี้ย
ว่ะมีตัว
ใกล้บอกแล้ว วิ่งหนี 3-4 ตัวเลย
อุ้ยชนแบบ ชนแล้วการกัดไปเลย
โอ้โหแม่งบ้าชิบหายกัดอยู่ปลายคันเลย โดนต่อครับเพื่อนมีอีกเชื่อดิ
ถ้าปลาแบทเข้ามากินจะตายไหม
ตายแน่นอน
เนาะ
ปลาแบทไม่มีปลาแบทเห็นตัวแล้วเมื่อกี้ซีแบทนี่ไง
เอา
โดนอีกแล้ว
กลับมาโดนเฉย
มาดิ
ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า
มาดิครับ <laughs> คนหมานเว้ย
อะไรวะ
<laughs>
บ้าไปแล้ว
คนหมานเนอะ โอ้โหคราวนี้เราไม่ได้หลุดแน่ มานี่เลยน้อง
ไม่หลุดเต็มเลย
เย้ ตัวเดิมเปล่าวะ โอ้ใหญ่เลยพี่ละ
ใหญ่ ช่วยไหม
<laughs> มีปะ คลิปไหนก็ดี ไม่หลุดหรอก
ไม่หลุดเต็มเลย อ้าวติดหินแล้วตัวใช่ไหม ครับ อ้าปาก
เข้าเงี้ยงเดียวด้วย
ไม่อ้าด้วย เรียบร้อย
เอ้ยหลุดพอดี
เฮ้ยหลุดพอดี เกือบไม่ได้ตัว
หลุดพอดีไอ้เหี้ยโคตรเก่ง
ไอ้เหี้ย
พี่ลาแม่งโคตรเทพเลยวะ โอเคครับท่านผู้ชมว้าวไซส์2กว่าเลยเนี่ย เมื่อกี้หลุดไปก็เท่านี้ โคตรฮา
เอาหลุด
หลุดแล้วพี่ลาคีบได้ครับ ไก่ยังดี
ดูแรงจริง มันชอบดูดสะบัดหลุดวะเนาะ
สะบัดแรง ยิงจัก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 
มันซ้ำว่ะ
ซ้ำ
ไม่คิดว่าจะ
ซ้ำ
ซ้ำนั่น ตึ๊กตึ๊กเลย
ซ้ำเลยแหละ
มันจะกระชนหินเลยตึ้ง
ไอ้ชิ้นนกอะไรเล็กๆวะบินเร็วเว้ย
แรง โคตรแรง
โดนไหมจะโดนไหมจะโดนไหม โอ้โห
อุ้ยอีก
เอาดิเอาดิ
หู
โอ้โหกัดผิวน้ำ
กัดแล้วกัดแล้ว
กัดผิวน้ำ กัดผิวน้ำ
ไม่ซ้ำมันตัวนี้เฮ้ยไม่ซ้ำอีกแล้ว
กัดผิวน้ำเลยโอ้โหเหยื่อมันไม่มีแอคนี่เอง
เฮ้ยเนี่ยมันไล่ลูกปลาอยู่ในอีกข้างหน้าเนี่ย
บอกแล้ว เหยื่อพี่ล้าอยู่ไหนอะ
ไกลอยู่
เอ้าพี่ก็ตีตัดหน้าดิ
นู่น
โอ้โหเยอะจัดว่ะ
สุดสุด สุดวันนี้สุด
จะโดนไหมล่ะ อีกเอาตัวไกลๆแล้วกัน
ฝั่งนู้นก็มีอีก
อีกเอาไกลๆแล้วกัน อยากเยอะมันว่ะ
เยอะมันเหมือนกันเว้ย
โอ้เนี่ยตามมาเนี่ย มันตามมาหน้าบ้านเราเลย
เงียบเอาเงียบเงียบ
นกจะแดกก่อนดูนี่ไงโดนดิ โดนดิ
ดูอยู่คนเดียว
โอ้โห
ตัวนี้
หลุดละเหี้ยตัวเนี้ยหลุดเถอะ แม่งเอ้ย เล็กเกิน คุย เล็กจัดเลยท่านผู้ชมโหดูดิปลาแบดปะเนี่ย แม่ง คีมีป่าวะ ปล่อยไปนะ
เปิดเลย
เล็กจัด อ้าวเจาะรูเพิ่มอีก นี่ไม่คุ้นเท่าไหร่เลยอีกเห็นในญี่ปุ่นมันไปตกหน้าประตูน้ำคุณกว่านี้อีก
ปลาล่าเหยื่อยังไงมันก็ต้อง
นะ
มีของมัน
ไม่แต่หมายถึงมันยังมาอยู่ไงนะ อุ้ยเฮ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 ้ยตัวนี้อุ้ยตัวนี้มีไซส์ไว้ ใหญ่ปะ
ใหญ่ใหญ่เลย
โอ้โห อุ้ยตัวนี้ใหญ่วะ
โดนเต็มหมด
อย่าหลุดนะเปิดเบรกยัง
เบรกแล้วเบรกเบรกหวาน
โดนแล้วครับท่านผู้ชมพี่ละโดนแล้วครับ
หวานนี่ไปก่อน
ไอ้ยาโดนใจเลยขันไม่งอเลยเบซอน
เบซอนเจอเบซอนตัวนี้เอาขึ้นฝั่งดีกว่า
เพราะว่า gripper ไม่ว่างอะดิ
ตัวไม่ว่าง อุ้ยใกล้ๆ
ไปลากขึ้นฝั่งเลย
อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน
รถใหญ่ใหญ่ใหญ่รถคันไว้รถคันไว้รถคันไว้ไปลากไปลากไปลากไป
ไปแล้วไปแล้ว
หลบทัน
เปิดซิง
ไป
มา
โดนแล้วครับท่านผู้ชม ใช้สวย
นิ่งนิ่งนิ่ง
ใส่3ครับ3อัพเผื่อมีซี่เดี๋ยวเราเห็นหน้ากัน
โอ้
ลากไปเข้าเลยลากขึ้นฝั่งเลย น้ำมันตื้น
โหไม่มาเลยอีก
จะไปอย่างเดียวอ่ะ ไปลากขึ้นฝั่ง จวดเลย
เต็มเต็มอยู่หมดเต็มเต็ม ยังไงยัง
ไป ใส่สวยจัด ใส่สามใส่สาม
ได้ถ่ายคู่หน่อย
ใส่สามครับ เย้ ฮ่าฮ่าฮ่า
สาม
ปลดล็อกแล้วครับผม
เป๋า
เอาเฮ้ยทำไมกระเป๋าเราไปอยู่อย่างนั้นน่ะ โดนแล้วครับพี่ละ
โดดแล้วครับเปิดซิง
ใส่ big big ไปเลย
มี4 โล
รุ่นนี้มีสี่ครับดูแนวนอนน้อยโอ้เข้าแก้มนิดเดียวเองนะ ไม่หลุดด้วย ดู พี่เราต้องเปิดให้มันยาวๆเพื่อ เนี่ย เอาจนได้ <laughs> สวยจัดเก๋ผม13Crowns FishingTV จัมโบ้ ขนาดไอตัวอีกหลุดยังนี่ไง
เฮ้ย
โอ้ยใหญ่นี่หว่า
ใหญ่ อีกนู่นดูมันกัดมาดิ
โอ้ย
อีกดูมันกัด
โอ้ยโอ้ยออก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  มันใหญ่ว่ะพี่ละ อุ้ยโห เฮ้ยตัวนี้ใหญ่ อย่าหลุดนะ อุ้ย
เอาขึ้นฝั่งเลยนะ
เออ
ปืนไม่ว่างอุ้ย
อุ้ยหลุดจนได้
อะไรวะ
จนได้
โอ้
ใหญ่นะ
ใหญ่
ออกเลยอ่ะ
ไม่ขึ้นน้ำเลย
โอ้ my god ไม่ขึ้นเลย สะบัดทีเดียว เบ็ดง้างปะ
เบ็ดแข็งอยู่นะ
เออเบ็ดแข็งไหมฮะ โอ้ยเฮียเอ้ย
มันกัดลูกปลาไปโคตรแรงเลย
ผมบอกว่าอย่าหลุดอย่าหลุดไอ้สัตว์ มันงัดไม่มา
ว่า ถ้ามันโดนเต็มๆยังไงก็ไม่หลุดหรอก
โอ้
กัดลูกปลาโคตรไกลเลยไอ้โคตรใหญ่เลย
มันอยู่ในฝูงนั่นแหละ
มันไล่เลย
มันอยู่ในนกนั่นแหละ
กัดปุ๊บเลย
แม่งเอ้ย มีรุ่นพี่ละแน่ตัวเมื่อกี้
แม่งโคตรเยอะเลย
โคตรชอบเลยวะ คุ้มกับเปียกน้ำเลยสัส
น้ำ
เอาดิเงาดิ ไอ้ตัวเมื่อกี้แม่งใหญ่ด้วยเฮ้ยเอ้ย มันขึ้นกัดอยู่ในนั้นเหรอ โอ้โหมันกัดซ้ำเว้ยทีแรกตึ้งไม่โดนมันซ้ำอีกทีหนึ่งตึ๊กแน่นเลยคนนี้ โอ้โหขึ้นมาสะบัดน้ำทีเดียวออกอย่างเดียวเลย
กัดผิวน้ำนะ
กัดผิวน้ำเหยื่อเรามันดำลึกที่ไหนอะเหยื่อเราก็ลอยมาผิวๆนี่แหละ แม่งเออโอ๊ย โดนอีกแล้ว
เอาหุ้ยใหญ่อยู่
โอ้โห มาเอาไหม
ไซส์เดิม
เอาไหมดิ ตัวนี้มึงไม่ให้หลุดเลยงัดอย่างเดียวเลยมาเลย
โอ้ยเหยื่อ
มานี่ มานี่เลย ไอ้สัส
เหี้ย
หลุดได้ไงวะตัวเมื่อกี้แม่งเอ้ย
อยู่กับเพื่อนมันนี่
เอ้ย คูแรงดีจัด เฮ้ย โอ้ ไม่รอดไม่รอดตัวนี้ไม่รอดครับเพื่อนๆ โอ้เย่ ใส่เดิมใส่เดิม gripper gripper ไอตัวไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุด โหแม่งใส่รับแขก นี่ขนาดใส่รับแขกนะเนี่ย โอ้จังหนับ นี่เขาเรียกว่าจังหนับ
ดิ้น
ทำยาวๆก่อนพี่ละเปิด gripper ให้มันยาวๆก่อน เออ โอเค กี้พี่ลาโดนตรงไหนวะ
นู่นไกลๆ
เออโอ้โห
ไกล
ขออีกกระโดนไกลเหมือนกัน ตัวใหญ่ๆมันอยู่ไกลว่ะ นะ
น้ำไม่ใส
สู้มันดีด้วยนะ
วิ่งออกอย่างเดียวอะ
ชอบตรงมันซ้ำอ่ะ มันดีว่ะตึกตึก
ตึก
ตึกไม่โดนแล้วอีกนี่ไง
เดี๋ยวมาสักพัก ใส่เลย
แบบเนี้ยแบบนี้เป็นต้นนะครับท่านผู้ชมอุ้ย
เฮ้ยใหญ่นะ
โอ้ยใหญ่จะอุ้ยเอาอีกแล้ว
ไปอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
วิ่งอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
โอ้ย
เดินขึ้นฝั่งเดินขึ้นฝั่งกัน
บอเอานี่ละ
ตรงนี้เหรอ
โอ้ย
แน่ใจนะ
อุ้ยตัวนี้ใหญ่ใหญ่มากพี่ละ
ใหญ่จริง โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
ท่านผู้ช ม อะไรอีกแล้วเนี่ย
ที่นี่หมกโพครับ
โอ้ย
ที่นี่หมกโพ
โอ้ยพี่ละ หนักจัดเลยว่ะ โอ้
ที่นี่หมกโพครับ
โหใจท่านผู้ชมตัวนี้นะถ้าได้ขึ้นมานะรอบอกเลย
รอเลยเอ้ยเตรียมแล้ว เตรียมแล้ว
ขอ gripper ว่างๆหน่อยครับ
มา มันว่างแล้ว gripper
โอ้โอ้ หุยพี่ละ
โคตรใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ตัวนี้ใหญ่ว่ะ
ใหญ่ที่สุดแน่ๆ
นี่ตัวนี้ใหญ่ มีรุ่น80อีกแล้วเนี่ย
เปิดว่างจ้ะ
โอ้
เปิดว่าง
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่ว่ะ
ทำไมมันกัดตรงเดียววะที่เดียวเลย
งัดไม่มาเลยว่ะ โอ้ยตัวนี้หนักจัดเลยอะท่านผู้ชม มี5 up อะ ดูหน้าหน่อย
ไม่ห้าละอีกเอ้ยไป
งัดไม่มาเลย
ไม่ห้าละ
งัดไม่มาเลย
ไปแบบนี้ไม่ห้าแล้ว
อือหือ
อ๋อ
ใหญ่อยู่ โอ้โห ท่านผู้ชม
โคตรใหญ่
โอ้ ไอ้สัส โอ้
เบาเบา
โอ้ ปวดแขนเลยจะหลุดว่ะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด โดนเหนียวเหนียว
คางแก้มคางแก้ม
ข้างแก้มเหนียวอยู่ เหนียวอยู่
อุ้ยไหนวะ ไหนปลา
นู่นนู่น งั้นให้มันลอยกัน ให้มันเหนื่อย
มันไม่ลอยดิมันหนักอ่ะ
ให้มันเหนื่อยกัน
โหแม่ง รุ่นนี้แหละรุ่นเมื่อกี้อ่ะ อย่าทำตึงอย่าทำตึงพี่ละปล่อยไว้ให้ ถ้าไปขืนมันตึงแล้วมันจะหลุด โอ้ my god
โคตรใหญ่
ไอ้
ไม่
ดูดิ
เท่าคนเลย
โอ้ ใหญ่จัดเลยสัส
โคตรใหญ่
ท่านผู้ชมดูตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องขึ้นบกหรอก
สุด
โอ้ย
จริงๆ
พี่ละถือดิ โอ้ my god 80ไหมบอกแล้วรุ่นเนี้ยต้อง 80สะใจจัดดูท่านผู้ชมนี่มากับพี่ละเป็นไง
80ครับ ใจ สุดจริงๆ
โดนแต่ละตัวละตัวโอ้ my god โอเคครับผมขอถ่ายรูปนิ่งหน่อย
아이고, 감 사합니 다.
เอ๊ะ เด้
เดี๋ยวตะกร้าอะไรอีก
ให้ลุงแกไปกินตัวหนึ่งครับเพื่อนๆโอเคครับท่านผู้ชมนี่ ตัวนี้5 โลอัพแน่นอน ไซส์75เซนครับ เป็น sea bass ฝั่งหมกโพครับผมจะเป็น ช่ำนงงอกนะครับเป็นแบสลายจุดในใหญ่เลยครับเดี๋ยวเราจะปล่อยมัน เพื่อการตกปลาที่ยั่งยืนนะเพราะว่าเราตกทุกวันอยู่แล้วครับเอาแค่พอกินพอ ไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับให้มันพักฟื้นแป๊บหนึ่ง กำลังงงเมื่อกี้สู้กันนานพอสมควรครับผม
กว่าจะขึ้น
ไป
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้น
มันกำลังงงช็อกอยู่ แป๊บนึงให้มันตั้งหลักกัน เมื่อกี้ขึ้นบกถ่ายรูปไปพักนึงครับ เดี๋ยว ซีแบสมันเป็นอย่างเงี้ยมันชอบงง
มันชอบไอ้นี่
มันน็อกไง แต่ว่าไปได้แน่นอนสุขภาพดี ถ่ายรูปแป๊บเดียวเองเนาะ2 นาทีเอง เฮ้ย
มันรอดไหมล่ะจะรอดไหมล่ะ <laughs> โอ้รอดรอดไปได้โอเคสวยงามไปแล้วครับ
นั่นดิ โอโอเค ไปแล้วครับ โอเค
กล้องเห็นหรือเปล่า
เนียน
เห็นครับไปช้าๆแต่ก็ไปได้
ไปได้มันก็ไปได้
โอเค
โอเคท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ช่อง 13Crowns FishingTV เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปตกปลามันๆแบบนี้กับพี่ละบ่อยๆครับผมโอเคดูกันต่อ ไปวะ
พอโดนบ้างตัวใหญ่อะ เฮ้ยกัดตูดนะ
<laughs> สายคอมกันปะ
ไม่น่าคอม
ทำไมอีกก้อนเนืดๆวะ
โอ้
โอ้ย
ย
ไม่ไอตัวนั้นอากกัดนั่นอะ
ตัวนั้นก็กัด
เหรอ
ข้างหน้านั่นน่ะ
อันนั้นเสียงกัดเลยอะอันนี้ไม่เห็น
นั่นไงเราบอกแล้วว่ามันกัด
บ้าอะไรวะเนี่ย มันก็เกินไปไหมไม้ละตัวเนี่ย
ทำไมไม่โดนวะ
<laughs>
มันเป็นอะไรวะ
ก็ช้าๆหน่อยดิ
โอ้ช้าอยู่นะ ช้ากว่านี้ก็ติดหินละ มาใส่กินอ่ะ
เนี่ยไซส์กำลังกินต้องรุ่นนี้ ไอ้เหี้ยแต่มันก็ใหญ่อีกแล้วดูดิ เอออุ้ยโอ้ยละ ข้างหลังเลย
เหมือน <laughs> เอาตัวข้างหน้าเนี่ยก่อน
ท่านผู้ชมโดนอีกแล้วครับผม
โอ้โดนมิน เฮ้ยหลุดแล้ว
มินรถ แล้วจะหลุดหรอก หลุดถือว่ามันโชคดีไป
หลุดถือว่าไม่ถึงคาด
โอ้ไอ้เหี้ยมันไม่หมดแรง
แรงดี
ไปไป ไป เออนี่รุ่นนี้
อันนี้ค่อยน่ากินหน่อย
ปลาแกง
หยุดนิ่งนิ่งนิ่ง ปากครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ติดหน่อยเดียวเอง ติดเงี้ยงเดียวเองอะท่านผู้ชมดูดิ <laughs> ติดหน่อยเดียวไอ้เหี้ย
อยู่เฉย
เออตัวจะอยู่ สักครู่ครับมันกัดลูกเปล่าวะ
เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยปลากระบอกเต็มเลย
ตีโคตรไกลเลยวะ เฮ้ยไม่อยู่ โอ้โหไม่อยู่พี่ละ อะไรวะตึงเลย
มันไล่กันลูกปลา
เหรอ ตึงเลย ตีใส่ดิกัดเลยตรงนั้นอะ ชัวร์นี่ไง
อะไรวะโดนอยู่คนเดียว
มันตามมาซัดว่ะ
ขนาด ตีไป
มันยังตามมาเอาแล้วน่ะ ตีไปที่เดียวกัน
ที่เดียวกันกันอยู่คนเดียวบ้าไปแล้ว อะไรวะ
<laughs>
เลือกเหรอ
เลือกแดกเหรอ
เลือกแดกเหรอ
<laughs> โอ้ยใหญ่ว่ะ
เลือกแดกเหรอ
โอ้ยใหญ่พี่ละใหญ่
อะไรวะ
<laughs> ปวดแขน
บ้าไปแล้ว
ปวดแขนแล้วอ่ะ <laughs> งัดมันเลย โอ้ใหญ่ว่ะ
หรือว่าช็อกที่มันสั้นวะ
ไม่รู้นะ โอ้ ยิ่งตกยิ่งใหญ่
เดี๋ยว พอก่อน
เป็นไงเบ็ดตัวเดียว เสียวไหมล่ะ เบ็ดท้ายอันเดียว <laughs> พี่ละ
มาปลดปลาหรือเปล่าวะ
พี่ละไม่ได้ว่าง <laughs> ไม่ได้ว่างตีเลย <laughs> ไม่หลุดไม่หลุดเข้าสามเงี้ยงเลย ไม่ทำ gripper ยาวๆเสียวมือ ทำมายาวๆไว้หลด ปลอดภัยว่ะ คืนนั้นโดนไปทีเดียวเสียวเลยอีก ลงทุนซื้อครีมแพงเลย เรียบร้อยอีกแล้ว ตัวเบ็ดค่อยไม่ใช่มันคายปลา
ปากฉีก อ๋อ
อ้วก
โอ้โห
กินอะไรเข้าไปอ่ะ ดูดิ อุ้ยมันกินปลาอะไรเนี่ยตัวใหญ่จัง โอ้โห อย่างนี้ต้องเอา big bait มาเล่นครับ ท่านผู้ชมดูดิ ดูปลาที่มันแดกเข้าไปดิตัวยังใหญ่ นะ
เดี๋ยวแม่กำลังไปมีอ้อนนะโทรเบอร์ทำไมโทรไม่ติดน่ะ
แม่กดอ่อนรถมันอยู่บ้านนั่นแหละ
งับงับงับ
โอเค
งับงับ
โดนแล้วครับท่านผู้ชมพี่ละโดนอีกแล้ว
งับ
โดน
เล่นเล่นหัวไปเลย ก็โดนแล้วครับทำไงก็ได้ครับ
ก็โดนแล้วครับ <laughs> ดูไว้นะครับน้องๆครับ
ปลดล็อกแล้วครับ ทำไงก็ได้ครับคนมันโดนแล้วอ่ะ
โอ้เบบี้อ่ะ
เบบี้ครับปล่อยเลยดิ
ปล่อยเลยปล่อย auto เลยรุ่นนี้ไม่ต้องเอากลับบ้านหรอก
มันจะออกไหมล่ะเนี่ย
นี่มานี่ปล่อยเลยฮะท่านผู้ชม เลือกกินเลย ว่าจะหลุดก็ไม่หลุดนะเหลือแค่นี้ก็ได้
นิดเดียวไปแล้ว
โอเคครับ ไง
โดนแล้วทำไงก็ได้
เนี่ย single hook มาเล่นก็พอแล้ว กัดไม่ค่อยติดว่ะเฮ้ย เหลือเบ็ดอันเดียวเนี่ย ดูตีดิ สะใจจัดอะ ตีไกลกว่ากบยางอีก
อืม
จริง
ไกลกว่าเยอะเลยเลยมันพุ่งไง
60 up อะ
ดูหน่อยดูมันกัด
โอ้โหนั่นน่ะ
ดูมันกัด
โอ้
เอา
อุ้ย
ไม่มา
โอ้โหตัวใหญ่อีกแล้ว ตัวใหญ่อีกแล้ว
อะไรวะ
ท่านผู้ชมโอ้ บ้าบอคอแตก นี่มันบ่อปลาบุฟเฟ่ชัดๆ
บุฟเฟ่ครับ
อุ้ยหนักอีกแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ย อู้ ท่านผู้ชม เอาไม่เข้าอ่ะ
สูตรนี้แล้วสูตรนี้แล้ว
เอาไม่เข้าอีกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย
เอาอยู่นานนะ
ใหญ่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 70อ่ะรุ่นเนี้ย มาดิ
เฮ้ยเอ้าโดน
โดนดิครับ double hit ดิครับ double hit อีกแล้วครับผม เป็นไงครับน้องๆ
ตัวใหญ่
เป็นไงครับน้องๆแข่งกันอัดนะครับ
เฮ้ย
แข่งกันอัดนะครับ
มาดิ มาดิมาดิ
ใครเข้ากันกันครับ
มาดิ
โอ้ยเหี้ยหนักชิบหาย
เจอเบคอนก็มาดิ
มาดิครับ
มาดิ
มาดิครับ ไม่เล็กนะครับโอ้โห ใหญ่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 โอ้ยตัวนี้ยังใหญ่เลย
ใหญ่เหมือนกันวะเนี่ย
ไหนดูตัวเวลาดิ โอ้น้องๆเป็นไงครับ
ใหญ่เหมือนกันครับ
โอ้โหโดดอะครับ
ใหญ่เหมือนกันครับ
เย็ดแค่
ดูครับใหญ่เหมือนกันครับ
ไหน
นี่ไง
โอ้ยเท่ากันเลยครับ
เอาขึ้นฝั่งดีกว่าครับ
โอ้ยเชี่ยทำไมตัวใหญ่วะเฮ้ยของเวลาเยอะใหญ่วะ
ใหญ่
ใหญ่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 ถอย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  เป็นไงครับน้องๆมโคซิตี้อะครับ
อย่านะอย่านะ อย่าล่อแร่นะ
โอ้ยโอ้ยตัวยังใหญ่ของพิลาใหญ่กว่าอีก เฮ้ยของพิลาใหญ่กว่าวะ
ไซส์เดิมเลยครับ
ของพิลาใหญ่กว่า
เอาว่าเบ็ดตัวเบ็ดหลุดแล้วมันเกี่ยวกัน
หนูว่าดูเบ็ดอีกดิ เหลือแต่เบ็ดตัวตูด โอ้โหหมุนอุ้ยปุ้ยอะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงอะครับ โอ้ยของพิลายาวอะแต่ผอมว่ะ โอ้ของพิลาแม่งงัดแป๊บเดียวมาไอสัตว์
วาย ขันแข็งก็ลองดูดิ
ดูคันอีกดิ โอ้ my god
ดูมันกัดเหมือนปลากระพงเลย
โอ้ย เพื่อนเพื่อน
ครับ ใหญ่ครับ
โอ้ my god น้ำขึ้นเห็นนะ โอ้ยแขนตึงเลยแขนล้าเลย
ใส่เท่าใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่าตัวนี้
เออใหญ่กว่าตัวนั้นอีกใหญ่กว่าเดิมอีกอ่ะ
มา
โอ้
ขออีกสักรูปหน่อยดิ
ท่านผู้ชมดูดิดูแต่ละตัวดิ มันอะไรกันเนี่ยมันแบบว่า ไม่ไหวอะครับ
แบบว่าไม่ไหวอะครับไม่ไหวอะครับโอ้โหโอ้โห
แขนล้าครับ โอ้โหไหนดูหน่อยครับ
ไม่ไหวครับ
โอ้ my god
โอ้ตัวนี้งามว่ะ
70 อัพ ตัวนี้70ครับท่านผู้ชม70 70 70 สวยจัด
โอ้ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ไม่มีแผลด้วยโอ้งาม
สวยเนาะ โอเคครับผม
ตัวนี้สวย
ไปถ่ายรูปกันหน่อย โอเคครับเพื่อนวันนี้ก็พอแค่นี้ครับมันกันไปหลังๆมาก็โดนอีกเยอะเลยครับแต่ว่ากล้องแบตหมดก็ประมาณ 4-5 ตัวก็ปล่อยเลย หลังๆมาปล่อยทุกตัวเลยครับช่วงหลังมาจากที่เห็นใน GoPro ก็ปล่อยไปทุกตัวเลยเพราะว่ามันได้เยอะแล้วเราก็เอาไปแค่พอกินครับตัวใหญ่ โอเคครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง 13Crowns FishingTV แล้วเจอกันอีกคลิปมันๆ ไป